นี่คนเสียบยอดงั้นนะอย่างนี้นี่เขาจะเป็นคนที่เสียบยอดทุเรียนในสวนทั้ง
อ๋อเหรอพี่ฝีมือดีเก็บยอดเก่ง
<laughs> เสียบยอดทั้งหมดเลยในทุเรียนเนี่ยทั้งหมดนี่ครับอาจารย์
ฝีมือตัวต่อขานี่ครับพี่ได้ปะโอ้โห
ผู้ใหญ่ช่วยบ้าง
มันขึ้นทีเดียว3ยอดแล้วนะ
อืม
<laughs> 3ยอดเลย
แตกยอดใหม่
แต่อันนี้ผมไม่ตัดผมไว้พอใครมาเขาถามผมก็พามาดูต้นนี้นะมันดู2ต้น
ฮะ
อาจารย์มาดูต้นนี้อีกต้น การที่เราตัดยอดเนี่ยตัดที่อายุ7 ปีแล้วครับนะทีเดียวนิ่งเลย
อ๋อ
ดูต้นนี้ครับตอนนี้ตัดพร้อมกันเนี่ยดูมันขึ้น2ยอดอีกแล้วเหมือนเดิมนะ
อืม
เห็นนะ
ฮะแตกยอด
มันขึ้น 2ยอดคู่เลยนะครับนี่คือการตัดยอดต้องตัดที่อายุที่7-8 ปีแล้วจะอยู่นิ่งนะ
7-8 ปี
ครับ จะอยู่นิ่งเลย
ฮะ
จะไม่มีการแตกยอดขึ้นมา2-3ยอดนะครับ
ฮะ
ตอนนี้ก็3ยอดเหมือนกันนะครับ การที่เราตัดที่อายุน้อยๆครับเพราะทุเรียนทุกอายุ 4-5 ปีเนี่ย นะครับกำลังจะเดินเติบโตนะครับกำลังจะเดินเติบโต
ฮะ
ถ้าเราก็ตัดแล้วมันแตกขึ้น2-3ยอดทันทีนะครับ การตัดยอดที่ดีนะครับต้องตัดที่6-7 ปี
ค่ะ ก็ช่วงนี้ที่ ท่านผู้ใหญ่ได้ อะไรอ่ะบรรยายตอน
ตอนนี้อายุ
ช่วง
1-5 ปี
ค่ะ ช่วง1 ถึง 5 ปี
ครับ
แล้วทีนี้ก็หลายๆคนพี่ๆก็ฝากถามว่า
ครับ
เราจำเป็นไหมที่จะต้องตัดยอดทุเรียน หรือถ้าจำเป็นต้องตัดเราจะตัดช่วงทุเรียน อายุเท่าไหร่
ครับ
ช่วงที่ตัดอ่ะตัดยอดทุเรียนอ่ะ
ครับขอบคุณครับ
ตัดพุ่มอ่ะ
ตัดทรงพุ่มนะครับ ตั้งแต่เราปลูกครับเพราะผมดูหลายท่านนะครับปลูกทุเรียนปีเดียวตัดยอดแล้ว นะครับท่านดูใน TikTok นะหลายท่านปลูก2 ปีตัดยอดแล้วนะผมไม่แนะนำเพราะผมมีประสบการณ์ ครับการทำทุเรียนมานะครับการตัดนะครับตัดที่อายุที่6-7 ปี นะครับ
ตัดไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ได้หลายยอด เดี๋ยวมันแอบขึ้นมาหลายยอดในทีนี้นะครับที่เราตัดที่อายุไม่มากนะครับผมมีประสบการณ์นะครับอย่างน้อยพี่ต้องมีอย่างน้อยก็2ยอดแล้วนะครับเกินก็มี3-4ยอดเพราะ มันเป็นของควายพอเป็นขึ้นแบบเป็นทรงกลุ่มครับทีนี้มันฉีกง่ายนะครับมันหักง่ายอันนี้จากประสบการณ์นะขอบคุณที่ถามพี่นะขอบคุณมากที่ ต้องพักตบมือให้หน่อยนะครับเพราะว่าเป็นความรู้ที่ดีผมไม่แนะนำนะครับแบบที่ดูมาหลายๆท่าน2 ปีตัด3 ปีตัดขึ้นหลายยอดนะครับขึ้นหลายยอดมากนะครับผมอยากแนะนำให้ตัดที่6-7 ปีนะครับเดี๋ยว ก่อนที่จะไปในสวนดูของผมสองต้นก่อนครับตัดที่5 ปี นี่อยู่ข้างหลังนี่นะครับว่ามันขึ้นอย่างที่ผมพูดจริงหรือไม่นะครับ2-3 ยอดต้นเดียว แต่ท่านตัดที่7 ปีครับนิ่งเลยครับการตัดมีอยู่2ลักษณะตัดแล้วข้างบนเราตัดต้นเราไม่ตัดเราตัดแต่กิ่ง เพื่อไว้โยงลูกนะครับเดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนที่เราพูดถึงการโยงลูกการตัดยอดข้างบนเราตัดแต่กิ่งออกให้หมด อันนี้ ข้างล่างก็เป็นลูกเราดึงตัวนี้เลยนะครับดึงตรงเนี้ยมา หากิ่งโยงลูกได้ไม่ต้องไปหาไม้มาค้ำแบบโน้นนะครับพอตัดเสร็จนะครับท่านดูครับต้องไปหาไม้ไผ่ขึ้นเขาเข้าป่าหาไม้มาค้ำอีกแต่การตัดวิธีใหม่นะครับ เราเอาต้นไว้นะแต่ว่าปีหนึ่งนะครับเราก็จะต้องไปช่วยตัดแขนงออกบ้างมันไม่ตายมันยืนอยู่งั้นแหละนะครับเราจะเอาแค่ไหนก็ได้นะครับ เรื่องการตัดนะครับขอบคุณคุณพี่ที่ถามนะครับ
ผู้ใหญ่ครับ เมื่อกี้ที่เขาถามว่าที่ตัดไปแล้วมีวิธีทางแก้ไขไหม
ก็ตัดคือ วิธีแก้ เดี๋ยวพอยอดมันเริ่มตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับมันตอนนี้มันอยู่อย่างนี้นะครับพอยอดข้างกิ่งบนเนี่ยจะเริ่มตั้งอย่างนี้พี่ตัดตรงปลายกิ่งเลยตัดที่มันจะกิ่งกระโดดขึ้นมาเลยพี่ตัดเลย กับการตัดใน YouTube มีนะครับผมจะลงไว้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่าตัดที่ช่วงอยู่แบบนี้นะครับมันพอแบบนี้มันจะขึ้นมีกิ่งกระโดงกิ่งเนี้ยมันจะขึ้นมาเป็นกิ่งแต่กิ่งนี้ยังอยู่นะมันจะเป็นหางก้มหางไก่อยู่ พี่ตัดอันนี้เลย ป้องกันนะครับป้องกันแต่ก็ไม่ได้ 100% เหมือนที่6 ปีไปแล้ว7 ปีอยู่นิ่งเลยนะครับ ผมมีประสบการณ์
และถ้าตัดกับไม่ตัดนี่ผลดีผลเสีย
ตัดกับไม่ตัด
ผลดีผลเสีย
ผลดีผลเสีย มีทั้งสองอย่างนะครับแต่ถ้าไม่ตัด ลมหนึ่งลมนะถ้าไม่ตัดนะสองต้องปลูกให้ห่าง ครับ พอปลูกห่างคุณอยากได้ไร่สัก15 ต้นพอปลูกห่างเหลือไร่10 ต้น12 ต้นครับเดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้มันมีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างที่ผมนะ
อ๋อถ้าไม่ตัดมันก็จะสูงเรื่อยกิ่งแขนระหว่างนั้นก็จะไว้ลูกได้เยอะ
มันจะสูงเรื่อยเพราะเราปลูกทีใช่ไหมเพราะเราปลูกต้นทีนะครับแต่ถ้าเราปลูกต้นห่างมันจะไม่สูงเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่ในสวนครับ
ความสูงที่ตัดแต่งกิ่ง
อยู่ที่ความพึงพอใจอย่างน้อยก็
7 ปีไป
6 เมตรหรือว่า8 เมตรพอแล้วนะเดี๋ยวเข้าไปดูในสวนครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณที่ถามเดี๋ยวเราต้องไปดูในสวนด้วยนะครับ
ครับ ตอนที่ผมตัด ตอนนั้นนะครับ ผมตัดตรงนี้นะครับ ขยายหน่อย ผมตัดตรงนี้นะครับ นี่ครับรอยตัด ตรงนี้มันก็แตกแขนงขึ้นมานะครับแล้วก็กิ่งนี้มันจะขึ้นเป็นกิ่งเป็นแยกเป็นลำต้นเลยนะมันขึ้นเป็นต้นหมดเลยนะสี่กิ่งนะครับ สี่กิ่งอันนี้มันขึ้นตรงผมก็ตัดที่มันขึ้นตรงอย่างนี้ผมก็ตัด มันก็ <laughs> เป็นกิ่งอัตโนมัติโดยธรรมชาติเลยนะครับ ครับกิ่งนี้ก็อ้าว แล้วพอมาตรงนี้นะครับ ตัดครั้งที่สองขึ้นมาอีกนิด นี่ครับผมตัดตรงนี้เห็นไหมครับต้นเดียวขึ้น3ยอดเลยนะฮะ3ยอด นี่คือการตัดทุเรียนที่อายุ4 ปีกว่าๆนะครับ ขึ้น3ยอดผมตัด2 ครั้งต้นนี้นะครับ ดูลูกครับดูยอดนะครับ3ยอดเลยครับทำงานลำบากยุ่งยากครับแบบนี้นะครับ3ยอด ครับ ลูกก็ใช้ได้นะครับคือ ถ้าจะตัดนะครับ ผมไม่แนะนำด้วยความคิดเห็นส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ตัด ที่อายุ 3-4 ปี หรือ5 ปีนะครับ ผมแนะนำให้ท่านตัดที่อายุ7 ถึง 8 ปีนะครับ6 ปีกว่าก็ได้แล้วนะ ตัดเลยครับ จะไม่มีการ แย่งขึ้นเป็นสองผมก็ได้ขึ้นมาถึงบนต้นแล้วครับบนต้นดูชมลูกชมโฉมก่อนดูลูกก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูกิ่งนะดูต้นลูกครับ ต้นนี้ก็เกือบ100 ลูกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูว่าตัดที่ผมตัดครั้งแรกตัดตรงไหน ผมตัดตรงนี้นะครับนี่ครับรอยแล้วก็มันแตกแขนงขึ้นมานะครับ ยังเล็กอยู่นะครับมันแตกแขนงขึ้นมานะครับ พอแตกแขนงขึ้นมา ผมก็ตัดดักอีกทีนึงนะครับ ที่8 เมตรกว่าๆนะครับ8 เมตรกว่ามาตัดตรงนี้นะครับ พอตัดตรงนี้เสร็จนะครับมันตอนนี้มันก็ แตกแขนงขึ้นมาอีกครับ เป็น2ต้นเลยนะครับกิ่งนี้ก็ทำท่านะกิ่งนี้ก็ทำท่าจะ เป็นต้นครับเป็นต้นขึ้นมา3ต้นผมก็ไปตัดดักให้มันเป็นเปลี่ยนจากต้นเป็นกิ่งอัตโนมัติเลยนะครับ อย่างกิ่งนี้มันก็ขึ้นเป็นแย่งขึ้นเป็นลำต้นผมก็ได้ตัดปลายนะครับนะตัดปลาย ยอดปรับสภาพนะให้มันปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้มาเป็นกิ่งแม่กิ่งโดยธรรมดานะครับธรรมชาติและอย่างกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้ ที่ผมจับอยู่นี่นะกิ่งนี้ท่านเห็นไหมครับปลายผมก็ต้องตัดทิ้งหมดนะครับ ครับไม่ให้มันขึ้นมานะครับอันนี้ การตัดนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจแล้วกันนะครับ จะตัดกี่เม็ดอันนี้8 เมตรครับ8 เมตรที่ผมตัดตอนแรกอยู่ตรงนี้นะครับ8 เมตรแต่ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ9 เมตรแล้วเพราะมันสูงขึ้นมาผมมาตัดอีกทีนึงนะครับมันก็ยังขึ้นเป็น2ต้นอยู่เหมือนเดิมนะครับกิ่งก็ทำท่าจะแย่งกันนะนี่การตัดยอดท่านดูได้ว่า มันจะมีหลายยอด มันจะมีกิ่งที่เป็นกิ่งมันจะขึ้นเป็นแย่งกันเป็นยอดนะครับนี่ การที่เราตัดนะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจตัดกี่เม็ดนะครับแต่ เดี๋ยวเราไปดูครับเดี๋ยวเราไปดูต้นที่ตัดที่7 ปีกว่าๆนะครับผมก็ตัดไว้2ต้นเหมือนกันนะครับตัดไว้2ต้นเพื่อพิสูจน์เพื่อเปรียบเทียบว่า มันเป็นยังไงเราตัดที่4 ปีกว่าเกือบ5 ปีและตัดที่7 ปีกว่านะครับ มีข้อเปรียบเทียบนะครับมีข้อเปรียบเทียบว่า มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ก็ ครับ 5-6 กิโลทั้งนั้นนะครับ5 6 5 6ครับทั้งหมด เนี่ย เกือบ100 ลูกนะครับ ตอนนี้เรามาดูต้นอีกต้นนึงครับที่ตัด9 เมตรนะครับที่เราตัด9 เมตรนะ อันนี้ลูกก็ตัดไปจะหมดแล้วนะครับ อยู่บนต้นเลยเห็นไหมครับ อันนี้ตัดที่9 เมตร นะครับ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับมันก็แตกแขนงขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะ นี่ก็ ธรรมชาติของพืชนะครับเวลา ที่ โดนตัดก็ต้องแตกแขนงขึ้นมานะครับอันนี้9 เมตรนะครับ อย่างที่ผมเรียนอย่างที่ต้นแรกครับ อันนี้เราไม่มี ต้นนะลำต้นอย่างเดียวนะ มาโยงลูกได้เลยนะครับ ตัดแบบผิดนะ เป็นวิชาเป็นครูสอนให้เราว่าเราตัดผิด นะครับ เราต้องไว้ต้นเลยนะเก่งเอาแค่ไหนตัดกิ่งข้างออกให้หมดไว้ต้นเลยแล้วก็ไปตัดยอด ไว้โยงนะครับไว้โยงเชือกไว้โยงลูกต้นเอาลำต้นไปโยงเหมือนที่ผมพูดไปแล้วนะครับ นี่คือการตัดที่9 เมตรตัดที่7 ปีนะครับ2 ต้น ทดสอบ คือใช้ได้แต่ว่า ไม่มีต้นไว้โยงลูกแค่นั้นเองไม่มีลำต้นเปล่าไว้โยงลูกแค่นั้นนะ นี่อันนี้ถ้ามันเป็น อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องไปหาไม้มา ค้ำตรงนี้ครับว่า โยงลูกนะครับค้ำกับต้นนะครับแต่อันนี้มันก็ ตัดผิดสูตร อันนี้ก็ตัดจะหมดแล้วครับเหลือไม่กี่ลูกละ อันนี้ก็สุกแล้วครับนะ อันนี้ก็ตัดหมดแล้วครับ ครับผม น้องๆครับหลายท่านนะครับที่ วันนี้มากันหลายๆคนนะครับ เพื่อนสมาชิก นะแล้วก็อาจารย์ด้วยนะครับ มาพิสูจน์ต้น ที่เราตัดยอดครับว่าแบบไหนดีกว่ากันนะครับอันนี้อยู่ที่ความพึงพอใจสรุปนะครับ มาดูต้นนี้จะตัดที่10 เมตร 5 วานะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ ตอนนี้มีลูกก็ตัดลูกไปหมดแล้วนะครับต้องใช้เหล็กมาดามนะครับ มาดามไว้เพื่อโยงลูกนะครับ นี่คือการที่เรา ตัดแบบ เมื่อก่อนนะครับแต่เรามาแก้ไขด้วยการ เอากิ่งออกให้หมดนะไว้ต้นนะ ลูกก็ตัดหมดแล้วครับอันนี้โยงลูกนะครับเรามาดูต้นไกลๆบ้างนะครับต้นไกลๆที่ว่า เราตัดต้นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับจะมีใช้เหล็ก มา ผูกกับต้นและโยงลูกนะครับอันนี้ลูกก็ตัดหมดแล้วเห็นไหม ทุกต้นนะครับที่เราตัดผิดแบบเมื่อก่อนนะครับนะแต่อันนี้เรามาแก้ไขใหม่ด้วยการไว้ต้นนะ ดูนะครับ สีแดงๆจะเห็น ต้องเอาเหล็กขึ้นมาทุกต้นไม่เหล็กก็ไม้นะครับเอาขึ้นมาโยงเอาขึ้นมาดาม อย่างนี้ครับดามทุกต้นอย่างนี้นะ ใช้เชือกผูกอย่างนี้นะครับ ผูกกับลำต้น ก็ ใช้แป๊บ โยงลูกนะครับผูกแบบนั้นแล้วก็มาโยงลูก นะครับ ที่เราดูต้นนู้นกันแล้วนะครับ อันนี้ต้นนี้นะครับบล็อกยอดที่9 เมตรนะครับ แค่นี้นะครับ ตัดแล้วนะครับ จริงครับตัดแค่นี้ก็ มีแขนงขึ้นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ครับ ทางนี้เดี๋ยวเราตัดให้หมดครับนี่นะ เราตัดออกให้หมดเลย เราตัดกิ่งออกให้หมดนะครับตัดออกให้หมดเลยนะ แล้วก็ทีนี้เราก็ต้องตัดยอด ทำคนเดียวจะลำบากหน่อย หักเลยครับ ตัดยอด แต่ต้นนี้เราไม่ตัดต้นนี้นะ ต้นนี้เราไม่ตัด เดี๋ยวเราผูกเชือกไว้โยงกิ่งโยงลูกได้ครับการตัดนะครับ ครับเราตัดกิ่งหมดแล้วนะเราจะโยงแค่ไหนก็ได้นะครับกิ่งนี้เราไม่ตัดทิ้งนะไม่ตัดทิ้งนะ เราไว้โยงลูกอ้าวนี่มันมีลูกกันจริงๆด้วยนะครับเห็นไหม ลูกอยู่ข้างล่างนี่เราโยงแล้วนะครับเห็นไหม ครับหรือว่ามันเป็นตรงนี้ถ้าเป็นตรงนี้นะถ้าไม่มีต้นนี้เราต้องหาไม้มาค้ำไม้มาดามตรงนี้นะครับ อันนี้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านครับไม่ต้องเลยครับไม่ต้องไปตัดมัน ให้มันขึ้นเราก็ตัดกิ่งออกให้หมดมันก็จะมีทรงพุ่มปกติของมันเองเลยนะครับเมื่อก่อนตัดตรงนี้นะครับ แต่มันก็แตกแขนงขึ้นมาใหม่ครับ ครับอันนี้ ตอนนี้เดี๋ยวมันก็โตด้วยนะครับมันก็จะโตโตโตแล้วก็จะมีแขนงขึ้นปีสักครั้งเราก็ไปปิดแขนงออกอันนี้ก็ยังอยู่ปกติ แต่ถ้าเราตัดหมดเลยนะครับตัดหมดอันนี้ออกขาด ต้องหาไม้มาค้ำตรงนี้นะไม้มาดามตรงนี้โยงลงลูกลงกิ่ง แต่อันนี้มีลำต้น ช่วยอยู่นะครับต้นนี้โตนะครับโตปกติเลยนะแต่ว่าเราเอาแค่กิ่งออก หมดงานแล้วจะมีแขนงมันจะไม่ตายครับมันจะไม่ตายเพราะมันมีกิ่งสังเคราะห์อยู่ครับมีใบสังเคราะห์เดี๋ยวมันก็แตกแขนงขึ้นปีละครั้งเรามาเก็บออกนะครับ เราเอาของจริงกันเลยครับนะ เป็นลูกกิ่งไหนเราก็โยงได้กิ่งนั้นเพราะเรามีต้นแม่อยู่แล้วตอนนี้นะ